ผู้ชมครับ ความเชื่อมั่นของประชาชนของคนไทย ซึ่งมีการประเมินออกมาโดยทางหอการค้าไทยนี่นะครับ ปรากฏว่าทำสถิติลงตกต่ำในรอบ 22 ปี 10 เดือนเกิดขึ้นจนได้แล้วนะครับ ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยว่าดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับยังคงตกต่ำอย่างหนักต่อเนื่องจาก 43.1 นะฮะลงมาเป็น 40.9 ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์หรือหนักที่สุดในรอบ 22 ปี 10 เดือนครับหรือพูดง่ายๆฮะตั้งแต่สถาบันนี้เริ่มทำการสำรวจเป็นต้นมาเนี่ยนะครับความเชื่อมั่นเกี่ยวกับโอกาสหางานทำความเชื่อมั่นเกี่ยวกับรายได้ในอนาคตทุกอย่างตกลงหมดเลยครับเนื่องจากประชาชนกังวลกับโควิด -19 รอบที่ 3 ที่ระบาดอย่างรุนแรงยืดเยื้อขณะเดียวกันการประกาศล็อกดาวน์เคอร์ฟิวกระทบต่อการใช้ชีวิตของการทำธุรกิจคนไทยด้วยนอกจากนี้กังวลสถานการณ์การเมืองที่กลับมาไม่มีเสถียรภาพอีกแล้วนะครับขณะที่การขยายพื้นที่ล็อกดาวน์เป็น 29 จังหวัดคิดเป็น 80% ของมูลค่าเศรษฐกิจทั้งประเทศหรือว่า 80% GDP และยังเป็นเขตอุตสาหกรรมถึง 90% อีกด้วยซึ่งคาดว่าเศรษฐกิจจะเสียหายหนักถึงเดือนละ 4 แสนล้านบาทขึ้นไปนะครับและอาจส่งผลให้เศรษฐกิจไทยปีนี้ติดลบหนักถึง 2% โดยสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำเร่งด่วนก็คือเร่งฉีดวัคซีนเพิ่มเติมมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาอีกนะฮะและพบว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมานั้นแทบไม่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยแม้แต่อย่างใดนะครับ